สวัสดีครับทุกคนอยู่ผม anime so p ในวันนั้นผมก็จะมาเล่นเกม Kamen Rider นะครับทุกคนนี่มาวันนั้นผมจะมาเล่นเป็นตัวของซีรีส์ five นะครับ ก็คือเป็นตัวตัว five แล้วก็เอ่ออะไรวะเขาเรียกว่าดันต้านะครับเดลต้าน่าจะเดลต้านะครับกับเอ่อไคสะนี่สามตัวโซโซลูมตัว five เลยครับทุกคนมาวันนั้นนั้นเราก็มาเล่นตัว five กันก่อน <laughs> มา เปิดมาปั๊บผมขอ Rider Kick เอายิงไม่โดนเอากระตุกกระตุกเดี๋ยวมีกระตุกบ้างเล็กน้อยขอเอา มันมีระยะนิดนึงเอ้ยขอกระโดดนี่นี่นี่ขอ Rider Kick จากทีหนึ่งนี่ผมชอบ Rider Kick ของ five มากนี่มันเท่ครับ Rider Kick อย่างนี้แล้วก็เอาเออกด <laughs> กดกลุ่มพิษเอ้ยนี่ต่อยต่อยเอาตมต่อยขึ้นนี่ฟันแม่งเลยมาตอนนี้เดี๋ยวขอก่อนใส่ท่าไม่ตายขอกระโดด Rider Kick อีกทีนึงนี่ต่อยเออขอกะระยะดีๆนี่ Rider Kick แล้วก็ปิดซากแล้วตอนนี้มาปิดซากนี่ซาร์ทอัพมานี่ไปแล้วก็ท่าที่กูชอบที่สุด Rider Kick นี่เสียไฟนี่ <laughs> ไฟนี่คือแบบโคตรล้ำนะครับทุกคน คือแบบตอนเด็กนั้นโอ้โหแม่งผมโคตรชอบตัวเสียงกลุ่มมันเลย ตัวแบบโทรศัพท์มันกดนะครับนี่โอ้ยโดนมันต่อยเฮ้ยไม่กระโดด Rider Kick ขอฟันอ้าวฟันไม่โดน <laughs> นี่โอ้ยิงมันต้องมีแบบระยะโอ้โหโดนต่อยเฮ้ยโอ้มาคือฟันบ้างละนี่ Rider Kick ไม่โดนนี่แต่ก็ฟันได้เฮ้ยนี่ฟันแม่งเลยนี่ฟันอีกทีนึงนี่ฟันอีกนี่เหมือนกับหลอกให้เธอฟันนะครับทุกคนแล้วก็จากไปแล้วก็ซาร์ทอัพไปหนึ่งทีนี่กระโดดเตะแล้วก็ใช้ Rider Kick นี่นี่วายโคตรชอบมันเลยโอ้โหผมโคตรชอบไฟตัวนี้เพราะว่ามันแบบมันเท่นะครับทุกคนมาตัวต่อไปน่าจะเป็นไคสะนะครับทุกคนอืมมาเข้าเกมมาเลยแล้วมาเดี๋ยวต่อไปนั้นก็จะเป็นตัวไคสะนะครับ ที่ผมจะมาเล่นใน Kamen Rider five นี่ผมชอบสุดก็คือเป็นตัวไคสะครับเป็นตัว X <laughs> ผมชอบท่ามันแบบมันเป็นรูปตัว X เวลาปิดฉากมันโคตรเท่เลยครับทุกคน
かっこ悪いね。
มา
そんなもんか。
นี่
後悔するがいい。
ไคสะ
ライダーになったことを。
นี่เจอกับเดอร์บี้แล้วก็เออใครก็ไม่รู้ครับผมลืมแล้วนะเปิดมาปั๊บต้องไรเดอร์คิกเดี๋ยวผมเพิ่งจะได้เล่นครั้งแรกแล้วก็นี่ผมโคตรชอบท่าแบบไรเดอร์คิกมาเลยนี่ดูเป็นตัว X แล้วก็กระโดดใส่เลยนี่เป็นท่าไม่ตายที่แบบสุดเจ๋งที่สุดแห่งล้ำยุคเลยครับทุกคนก็คือไรเดอร์ five นี่ผมชอบแบบท่าไม่ตายแต่ละตัวมากคือแบบมันเหมือนแบบมันล้ำยุคมาก่อนจะใช้ไรเดอร์ไปใช้ท่าไม่ตายขอกระโดดใช้ท่าอีกทีนึงมา
そろそろ終わりにしよう。
จังหวะเนี้ยมามึงนี่เอาตีนทาบอกแล้วก็ซาร์ดอัพนี่ใส่พลังไปนี่แล้วก็เล็งจุดไว้ครับทุกคนกระโดดแล้วก็ไรเดอร์คิกสองตีนไม่จบแบบหล่อๆ <laughs> โคตรชอบไคสะมากเลยนี่ถ้าตอนจบมันเป็นตัว X ครับผมชอบเลยมันแบบ
邪魔なんだよ。
มันดูดีมากเลยไคสะนี่ผมว่าผมชอบมากเลยตัวไคสะแต่ก็ตัวไฟก็ด้วยเดลต้าก็แบบเท่ไปอีกแบบหนึ่งครับแต่ผมไม่ค่อยชอบตัวมันออกแบบตัวละครแบบโทนขาวนี่นี่ใส่ท่าไม่ตายขอยิงอีกทีหนึ่งแล้วก็เสียบเข้าไปนี่แล้วก็ออกมาแบบหล่อๆนี่ไรเดอร์คิก
そろそろ終わりにしよう。
ไรเดอร์คิกนี่เป็นรูปตัว X เลยนี่มาขอทีบทีหนึ่ง Sauce off นี่จังหวะนี้นี่ยิงทีหนึ่งไว้เล็งเป้าหมายแล้วก็กระโดดไรเดอร์คิกดับเบิลตีนนี่แล้วก็จบด้วยรูปตัว X โคตรเท่ครับทุกคนผมโคตรผมโคตรชอบไอ้เจ้าตัวไคสะเนี่ยเพราะมันเท่ดีนี่ถ้าไม่ตายนี่คือแบบโคตรภาพจำของผมเลย
抜けになってしまったようだな。
มาตัวต่อไปน่าจะเป็นเดลต้านี่มาเดลต้าได้เวลาลิ้นแล้วเดลต้านี่คันผมไม่ค่อยแบบถ้าผมพูดชื่อผิดผมขอขอโทษขออภัยด้วยครับเพราะว่าเดลต้านี่แบบผมลืมไปแล้วผมจำได้แค่ไฟกับไอ้เจ้าตัวไคสะแล้วก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งแล้วมันเป็นแบบตัวอันต้านะครับทุกคนตัวนั้นน่าจำได้อยู่ไปเดี๋ยวมันใช้ปืนนี่ไรเดอร์คิกก็เท่อยู่เป็นรูปสามเหลี่ยมไรเดอร์คิกทีหนึ่งมาเตะต่อยยิงยิงโอ้ยิงรัวด้วยนี่ขอยิงไปก่อนอ่ายิงรัวๆนี่เฮ้ยมาท่าไม่ตายผมขอลองไซส์ดูหน่อยนี่จังหวะนี้จับปืนออกมาซาสออฟนี่เฮ้ยมันใส่ท่าเลยวะนี่ <laughs> เจ้ากิวนี่ยืนงงเลยอ้าอ้าเล็งเป้าหมายแล้วก็ จบแบบเท่ๆไรเดอร์คิกนี่ ปุยไปซะ เป็นรูปสามเหลี่ยม คือแบบโคตรล้ำยุคมากเลยครับในตอนนั้นแบบ ผมดูตอนเด็กๆนี่แบบโอ้โห แทบจะแบบเอาโทรศัพท์นี่มากดลิ้นเป็น เป็นไฟล์ไฟล์นะครับก็คือเป็นกดเลขห้าห้าแหละลิ้น ตามตัวหนัง เขาใช้เป็นแบบโทรศัพท์นะครับนี่ในการแปลงร่าง นี่เอาไว้ยิงไม่โดน นี่ยิงรัวๆนี่สามารถยิงแบบ จิ้ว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 บัตโหมดนะครับนี่ นี่ขอต่อยบ้าง พี่ไม่ใช้แต่ปืนหรอกนี่ หมัดบางทีเราก็ต้องใช้นี่ แต่มีปืนเราก็ต้องใช้นี่ เสียบไปอีกหนึ่งทีแล้วก็ไรเดอร์คิก นี่ จะไปขอยิงอย่างเดียวแล้วกัน นี่ไรเดอร์คิกกับรอๆจังหวะเนี้ย เดี๋ยวผมขอ นี่ยิงไปซ้ำก่อนแล้วก็นี่ใช้ท่าไม่ตายครับทุกคน มา จับปืนออกมาแล้วก็ กด สตาร์ทอัพนี่อยู่ก็ <laughs> ไอ้กิวนี่คนน่าสงสารเลย มามาเป็นเหยื่ออารมณ์ของผมซะ ตอนนี้ ไรเดอร์ คิกนี่ ตุยไปซะ จบแบบหล่อๆ <laughs> โอ้โห เจ้าตัวแบบเดลต้านี่คือแบบ ก็ดูดีครับแต่แบบผมไม่ชอบผมไม่ค่อยชอบไอ้ตัวตัวลวดลายของมันเท่าไหร่ มันไม่ค่อยเข้ากับตัวสีของสกิลเลย